ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่ในช่อง 4116 CH นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวโปรเซิร์ฟดงดิบนะครับผมเป็นดูดไกลแล้วก็ดูดไวนะครับผม อันนี้ปรับได้นะครับ ผมมีสอนอยู่ในดิสนะครับ วิธีทำสำหรับลูกค้าผมเท่านั้นนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ไม่หลุดนะครับผมไม่หลุด เก็บคลังได้ เก็บของเข้าคลังเก็บอะไรได้หมดนะครับ วิธีรับลิงก์โหลดยังไง วิธีให้สอนยังไงนะครับ อันดับแรกเข้ามาในดิสนะครับผม มันจะมีห้องสีเขียวๆนี้นะครับ ก็คือกดที่ โปร WarZ Get โปรแกรม เลือกเป็น WarZ ดงดิบ อันนี้ก็จะเป็นดูดหัวไม่ดูดโล่ในคลิปที่แล้วที่ผมได้แจกไปนะครับ สำหรับคนที่รับไม่ได้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ที่รับไม่ได้ก็คือ 1 ต้องมียศพรีเมียมนะครับ พรีเมียมนี่ก็คือได้มาจากอะไร ได้มาจากการเช่าคีย์ในเว็บนะครับ แล้วก็เอาคีย์ในเว็บเข้ามากรอกครับ ตรงนี้ ระยะเวลาการใช้งานของยศนี้จะขึ้นอยู่กับโปรแกรมที่เช่าในเว็บเลยครับ เช่นเช่าโปรแกรม PB 10 บาท ก็ได้ 1 วัน พอ 1 วันเราเอาโค้ดมากรอกตรงนี้ เราก็จะได้ยศอันนี้ 1 วันนะครับผม แล้วก็เราสามารถมาใช้งานห้องพวกนี้ได้เลย มีสอนนะครับผม ดูดไวดูดไกลมีสอน easy ครับ easy บ๊ายบายครับทุกคน